สวัสดีวันนี้เราก็จะมาเล่นเรือ Bismarck กันนะ แต่เราจะมาเล่น Bismarck สอนใช้แบบ AA ยังไงให้โหด วิธีแรกเลยนะ ก็คือแต่งอันนี้เป็น AA ซึ่งเทคนิคนี้อ่ะจะไม่ใช้ skill ผู้การ ก็คือ skill ผู้การเนี่ยไม่มีเลยนะ ส่วนต่อมาก็คือเครื่องบินหลักๆที่ต้องใช้ก็คือเครื่องบิน ถ้าบินช่วยโจมตี Bismarck นะ AA ตัวเรือเบา มีทั้งหมด สี่สิบแปด กระบอกนะ AA Bismarck อะ ส่วน damage อะโคตรเบาอะ ยิ่งอยู่ระยะกลางยิ่งเบาอะ ระยะไกล ห้า กิโลอะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม damage ระยะกลาง แปดสิบ สามจุดเจ็ด กิโล และระยะใกล้ก็คือดีเลยนะ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งจุดสี่ กิโล หนึ่งร้อยเจ็ด อะ แต่ที่เรามาสอนใช้ก็คือระยะไกล ก็คือเน้นไกลๆเลยนี่แหละ ระหว่างนี้ก็หาห้องเรือทุกเครื่องบิน หวังว่าจะเจอนะ งั้นเดี๋ยวขอตัดคลิปเลยก็แล้วกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลา แหม ในที่สุดก็เจอเรือทุกเครื่องบินสักที ส่องตาและกดไม่เจอ หลักๆคือเน้นระยะไกลกับเครื่องบินช่วยสนับสนุนนะ ในการสู้กับเครื่องบิน ถ้าอยู่ระดับกลางๆอ่ะ มันจะยิงแบบโคตรน้อยอ่ะ damage อ่ะ อยู่ไกลหรือไม่ก็อยู่ใกล้ไปเลยดีกว่า อยู่กลางๆแบบมันน้อยไป ที่ต้องใช้เครื่องบินช่วยนี่ก็เพราะว่าแบบมันยิงไวดี ล่วงไว ทำแต้มได้ง่าย โดยพอยิ่งอยู่ลำเดียวอะยิ่งง่ายเลยอะ เดี๋ยวลอยไปหาเรือทุกเครื่องบินฝั่งมันนะ แต่จะไม่ยิง ให้มันปล่อยเครื่องบินมา จะได้รู้ไปเลยนะว่ามันใช้ได้จริงเทคนิคนี้ เรือทุกเครื่องบินมันก็อยู่แถวๆบริเวณนี้นะ เนี่ย ดูง่ายๆ เรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งเราเกิดตรงไหน ก็ตรงกันข้ามกับฝั่งมันนั่นแหละ เผื่อบางคนไม่รู้นะ มือใหม่อะ ระวังนี้ก็ยิงเรือลำอื่นไปก่อนเลย Bismarck นี่มันดีทั้งหมดเลยนะ ข้อเสียคือ AA นี่แหละ ต้องคนแบบใช้ เอ Bismarck เป็นอะถึงกันดี เพราะว่ามันข้อเสียก็ต้อง AA อะถ้าอยู่ระยะกลางมันจะเบา ต้องไกล หรือไม่ก็ใกล้แบบใกล้ตัวเลยอะ แต่มันก็มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะ ก็คือแบบอยู่ข้างๆบอทหรือไม่ถ้าเล่นกับเพื่อนก็อยู่ข้างๆเพื่อน ช่วยยิงเครื่องบิน แต่เครื่องบินมันก็ให้น้อยด้วยแหละ สำหรับแบบสนับสนุนการสู้ ก็คือแบบสำรองมีแค่ลำเดียวเองอะ ถ้าล่วงก็คือพลาดแค่ครั้งเดียว ให้น้อย เอ เอ เบายังให้เครื่องบินน้อยอีก โห เครื่องบินมันอยู่นู่นเลย แปดกิโล เจ็ดกิโล เรายิงได้ตอนระยะห้ากิโลนั่นนะ ถ้าใครไม่เห็นเดี๋ยวทำให้ดูนะเนี่ย บนบนเนี่ย เฮ้ย อาเล็งลาดตระเวน นี่ เอาไงวะ มันชน โอเค ได้อยู่ระยะนี้ อืม เหลือจะชนก่ออีก ทันไหมวะ ก่อนเรือเข้าเกาะ น่าได้สักสามป้อมก็ยังดี โอ้โห สองป้อมหลังเอง งั้นก็เล็งลำอื่นเลยก็แล้วกัน โอเค ชานโฮส เรือบรรทุกเครื่องบินมันน่าจะเล็งเราแล้วมั้ง เห็นมันส่งต่อมา อ๋อ เล็งพิฆาต ดูจากแผนที่เอานะ เล็งพิฆาต ทันไหมวะ ก่อนเรือมันเข้าเกาะ ได้อยู่ ส่งแค่ต่ออย่างเดียวเอง เห็นตอนแรกมาตั้งเยอะทั้งบอมทั้ง Bismarck นักล่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ยิงให้หมด ดับไฟ เรือติดไฟแล้วมันลด damage AA ไป ขึ้นบินเตรียมพร้อมไปเลย พยายามอยู่ให้ไกล หรือไม่ก็อยู่แบบใกล้ไปเลยนะ อย่าอยู่กลางๆ ถ้าอยู่กลางๆ damage เบา อันนี้ล่วงจากเครื่องบินนะ โอเค ได้ระยะยิงแล้ว หมดกองไหม โอเค มันเล็งเราวะ ได้อยู่ โห เรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งมัน สิบสี่กิโล แป๊บเดียวสอยล่วงไปได้หกลำละ เจ็ดลำ หลักๆที่ยิงล่วงก็คือระยะไกลกับระยะใกล้นะ ระยะกลางอ่ะ ถ้าสังเกตอะจะยิงไม่ค่อยล่วงเลย ต้องใช้เครื่องบิน เรือติดไฟก็เอาเครื่องบินขึ้นไม่ได้อีก นี่ขนาดแบบ เรือติดไฟลด damage AA มานั่นนะ สังเกตง่ายๆเลยอะ ถ้าเรือติดไฟแล้ว AA มันลดอะ ก็คือมันยิงแบบเบาฝ่าปกติอะ เราจะไม่ยิงเรือบรรทุกเครื่องบินนะ เพราะนี่คือการทดสอบ ถ้ายัดท้ายด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินก็ไม่แปลก มันเปลี่ยนไปเล็งลำอื่นละ สอยได้สิบเอ็ดลำเอง แต่ก็ยังดีฝ่าสอยได้ห้าหกลำอะ ถือว่าเยอะนะสำหรับ Bismarck สิบเอ็ดลำ เราที่ดูแผนที่คือไม่ใช่เพราะอะไรนะ <laughs> แต่ดูว่ามันไม่สนใจเราจริงๆสักกองหนึ่งเลยนั่นน่ะ โห นี่ขนาดอยู่ใกล้มันเลยนะเนี่ย มันยังไม่สนใจเลยเรือบรรทุกเครื่องบินอะ โหได้ระยะปืนรองละ เดี๋ยวจะ ไม่ได้วะปิดปืนรองก็ไม่ได้อีก AA ไม่ยิงมันรวมกัน มันไม่สนใจเลยแฮะ อ่าบีคาดลอยไปเรื่อยๆนั่นแหละ ให้มันโดนปืนรองบรรทุกเครื่องบินยิง <laughs> โอ้ลอยพุ่งไปหาเลย สนใจหน่อยก็ได้เรือบรรทุกเครื่องบิน เฮ้ยเอาจริงดิไม่สนใจเลยเนี่ยนะ หรือว่าเรือมันติดไฟวะ อ้าวจมไปละ งั้นก็ยิงเล่นๆไปก็แล้วกัน ไป เนี่ยระยะกลางๆแทบไม่ร่วงเลย เดี๋ยวลองดูระยะไกลนะ สวยไฟเตอร์ โอเค ห้ากิโลอะลอยไป ไอ้ยิงจากระยะนั้น เดี๋ยวไฟเตอร์เก็บก่อน ต้องยิงแบบระยะใกล้ ระยะกลางไม่ work หรอกหรือไม่ก็ระยะแบบไกลไปเลยอะ อีกหน่อยหนึ่งก็ห้ากิโลละ เนี่ยระยะกลางแทบไม่ร่วงอะแต่ถ้าใกล้ที่โดนปล่อยไส้มัน ตอนแรกอะร่วงยังเยอะเลย อ่าห้ากิโล ยิงช้าแต่รับประกันว่าร่วง นั่นแหละ เรียบร้อยร่วง วนมาอีกรอบก็ร่วงอะ จอดยิงเลย อีกหน่อยหนึ่งนั่นแหละ ยิง ไม่ร่วงไง รอมันวนอีกรอบหนึ่ง โอ้ย ชุดเดียวเองเหรอ หรือว่ามาไกลไป ตามหลักระยะนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ ให้มันวนมาเรื่อยๆอะ หวังว่าพิฆาตลำนั้นคงจะไม่จมก่อนนะ เรียบร้อย ล่วง เอฟเฟกต์ยังไม่ขึ้นด้วยซ้ำ เหลือเท่าไหร่วะพิฆาต อยู่นู่นเลย โอ้โห จะกดแบบเรือดูเครื่องบินไปก็ไม่ได้ <laughs> ต้องค่อยๆเลื่อน โอเค หน่อยหนึ่ง ได้อยู่ น่าจะจบแล้วล่ะ สักลำ ได้ลำหนึ่งยิง ซ่อมเรือเล่นๆสักหน่อย สอยไปได้ยี่สิบเอ็ดลำ เยอะนะสำหรับ Bismarck อะ แค่หกลำก็เยอะแล้วสำหรับ AA damage เท่านี้อะ ไม่แนะนำให้ยิงระยะกลางนะ ยิงระยะไกล หรือไม่ก็ยิงระยะใกล้แบบใกล้ตัวเลย แล้วก็แบบเครื่องบินเนี่ย ไว้แบบใช้ตอนจำเป็นนะ เพราะว่ามันให้น้อย อย่างเมื่อกี้ตอนที่มันโจมตีปล่อยขึ้นไปครั้งเดียวล่วงละ ได้แค่สามลำสี่ลำ น่าจะสามนะ ถ้าจำไม่ผิดอะ แล้วพอนั้นมันก็ยิงล่วงไป หรือว่าสี่วะ เอาเป็นว่าสามสี่ลำก็แล้วกันนะ ประมาณเนี่ย ก่อนมันล่วงอะ แต่ถือว่าเยอะนะ สอยได้ยี่สิบเอ็ดลำ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ